I love อากาศที่นี่มาก มันเสียดายอะที่มันแบบเห็นดอยหลวงไม่ชัด
ข้าวแบบนี้ว่ะ
ดูดิ
จริงๆอ่ะถ้ามาพักแถวนี้ก็ดีนะ
ทุ่งหลุก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เป็นไงบ้างสบายดีไหม เมิน
เจ้าของก็ทำร้านปุ๋ยยาเคมี
อ๋อ นี่คือเจ้าของร้านเจียงดารานะคะ
จะดีเหรอ
มาละนี่เขามาเปิดร้านแล้ว
งั้นเราจะเดินไปเดินกดดันนะ
เด็กอ๋อยังเด็กน่าจะยังครับเนี่ยเปิดอยู่แต่กำลังจะมา
อ๋อ
งั้นเราเปิดก่อนได้เนาะ
ได้ครับ
อ๋อโอเค
มีอะไรก็หยิบฉวยได้เลย
ดูควายกินหญ้าแบบนี้
ใครกินหญ้า
แล้วควายที่โน่นน่ะเป็นไงบ้าง
ใหญ่ก็เริ่มเลย ตัวผู้ใหญ่มาก
อะไรเหรอ
โชคดีเขาจะเฮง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 
ฮะอะไรเหรอ
ไอเนี่ยเอาคล้องคอแล้วจะเฮงเฮง ก็เลยเห็นป้ายทำงานอยู่ ก็เลยอยากให้คล้องไงคล้องคอ
มันคล้องควายไม่ใช่เหรอ
ใครบอก
เหมือนเคยดูอ่ะ มันใช้ของควาย
ความรู้เยอะไปแล้วไม่ใช่อ่ะ ความรู้ผิดผิด ลองดูลอง
ไม่ต้องมาหลอก
พอเวลานี่แล้วคล้องแล้วมันจะเสียงดัง
ไม่ของควายฉันรู้ อย่าว้ายเฟลว้าย ว้าย เตรียมกล้องหายไม่ได้ว้าย รู้ก่อน
แล้วแบบโอ้โหแล้วมันจะเป็นคอนเทนต์ได้ไงเนี่ย คุณอ่ะ คุณรู้เยอะอ่ะ คุณรู้เยอะเกินไปอ่ะเข้าใจปะ
นี่ทำไมตั้มนะ เรียบร้อย
เฮ้ย เนี่ยทำตาลุกลิกลุกลิกลุกลิกอ่ะ
ไม่